ว่าสิ่งที่เราทำนั้นเนี่ย เป็นการบูรณาการที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ ส่วนเรื่องของอำนาจหน้าที่ในกรมสอบสวนคดีพิเศษนั้น หากจะตั้งเป็น คดีพิเศษ เมื่อมีการบุกรุกที่รวมแล้วห้าสิบไร่ขึ้นไปหรือมีมูลค่าที่ดินนั้น ตั้งแต่หนึ่งร้อยล้านบาทขึ้นไป เราก็จะให้ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยรับเป็นคดีพิเศษทันที ดังนั้นตรงนี้แหละครับจึงเป็นที่มาของการบูรณาการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรงนี้มานะครับแล้วผมก็ได้ประสานทางผู้บังคับการจังหวัดภูธร ภูเอ่อภูเก็ตนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันว่า ก็จะร่วมบูรณาการสิ่งเหล่านี้ต่อไปนะครับก็ ให้ทางท่านชีวภาพชีวธรรมท่านได้กรุณา ชี้แจงต่อสื่อมวลชนด้วยนะครับว่าวันนี้ที่เชิญท่านมาเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของท่านมีอำนาจหน้าที่ในส่วนใดบ้างนะครับก็เรียนเชิญครับ
สามนะฮะท่านตัวแทนของกรมสอบสวนคดีพิเศษนะฮะทนายอั๋นนะฮะสื่อมวลชนทุกท่านนะฮะผมชีวภาพชีวธรรมนะครับเป็นหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงทรัพย์ ก็ ต้องต้องขอบคุณนะฮะท่านดรธนกฤตนะที่ ประสานให้มีการบูรณาการหน่วยงานแล้วก็ถือว่า เป็นการเลือกหน่วยงานที่ถือว่าถูกต้องนะฮะในส่วนที่เกี่ยวข้องนะฮะในส่วนของกระทรวงทรัพย์เองเนี่ยต้องเรียนให้ทราบนะฮะเรื่องนี้ทางท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงแล้วก็ท่านปลัดกระทรวงก็ ไม่ได้นิ่งนอนใจเพราะท่านมอบเป็นแนวทางในการปฏิบัติอยู่แล้วฮะในเรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่มันเกี่ยวเนื่องกับภารกิจของกระทรวงเรานะฮะ ทีนี้ในส่วนของกระทรวงทรัพย์เนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องก็คือในส่วนของที่บริเวณชายหาดนะฮะ กับอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของที่ มันมีการลุกล้ำนะฮะแล้วก็ ในเรื่องของการออกเอกสารสิทธิ์นะฮะสองส่วนนะฮะที่ได้รับการร้องมาก็คือหนึ่งเนี่ยนสามกฉบับดังกล่าวเนี่ยมันออกมาถูกต้องไหมไม่ถูกต้องมันบุกรุกทับป่าไหมทับชายหาดไหมส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองนี่ก็คือต้องไปดูในส่วนที่ตรงบันไดกรณีที่เกิดเหตุเนี่ย เท่าที่ทราบเนี่ยมันมีคำสั่งให้รื้อถอนแต่ต้องเรียนให้ทราบนะครับว่าเรื่องนี้มันจะเกี่ยวข้องกับพรบประมาณทั้งสี่พรบนะหนึ่งพรบป่าไม้สองสี่แปดสี่ คือที่ดินตรงไหนเนี่ยที่ยังไม่มี เอกสารสิทธิ์ตามกฎหมายก็ก็จะต้องอยู่ในภายใต้พรบสองสี่แปดสี่นะฮะของกรมป่าไม้นะฮะถ้าไปบุกรุกหรือไม่ได้รับอนุญาตก็จะต้องถูกแจ้งความดำเนินคดีอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็ต้องไปดูฮะว่าระดับน้ำทะเลช่วงที่ท่วมถึงเนี่ยมันขึ้นไปถึงระดับไหนถ้ามันมีน้ำทะเลมาท่วมถึง ถึงระดับหนึ่งนะฮะในภาวะหนึ่งนะฮะมันอาจจะเข้าไปสู่ประเด็นของเอ่อเรื่องของชายหาดเรื่องของทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง แล้วก็อาจจะเกี่ยวข้องกับทางกรมเจ้าท่านะฮะไอ้ตรงส่วนนี้ก็ต้องต้องพิจารณาแล้วก็ในส่วนของพรบควบคุมอาคารนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างที่จะก่อสร้างเนี่ยมันมันก็จะต้องขออนุญาตทั้งหมด แต่ในส่วนของกรมป่าไม้เนี่ยนะครับวันนี้เราได้ประสานแล้วทางหน่วยงานในพื้นที่ก็ เก็บรวบรวมข้อมูลนะฮะตั้งแต่เกิดเรื่องช่วงแรกๆนะฮะไม่ได้นิ่งนอนใจทางท่านดรธนกฤตประสานมาเราก็เก็บรวบรวมข้อมูลแต่ต้องเรียนให้ทางสื่อมวลชนทราบว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มันมีเอกสารสิทธิ์นะฮะการดำเนินการหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยก็จะต้องเริ่มต้นด้วยการเก็บรวบรวม สิ่งที่เกี่ยวข้องนะฮะก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะฮะก็แต่ถึงจุดหนึ่งถ้าเรารวบรวมข้อมูลได้แล้วสรุปได้แล้วว่าตรงไหนที่มันเป็นความผิด ก็ก็คงต้องแจ้งความดำเนินคดีนะฮะแล้วก็เรื่องแบบนี้ก็คือมันเป็นไม่ได้เป็นความผิดเฉพาะหน้าเร่งด่วนนะฮะต้องตรวจสอบให้ให้เกิดความละเอียดอ่อนและให้เกิดความยุติธรรมกับทุกฝ่ายนะครับเพราะว่าเรื่องแบบนี้มันยังไงก็ก็คงไม่ได้ย้ายบ้านหนีไปไหนนะฮะ ก็คงคงจะทำในในส่วน ที่เกี่ยวข้องนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่า พบว่าไอ้ตรงจุดบริเวณดังกล่าวเนี่ยมันไม่มีเอกสารสิทธิ์ก็ต้องร้องทุกข์กล่าวโทษนะฮะความผิดตามมาตรา ห้าสิบสี่ ตามประมวลนะฮะตามพระราชบัญญัติป่าไม้ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นะฮะในเบื้องต้นที่เห็นแล้วว่าน่าจะนะฮะน่าจะผิดนะฮะในส่วนที่ข้อร้องเรียนว่า ไอ้เจ้านสามกฉบับเนี้ยมันออกถูกต้องไม่ถูกต้องเนี่ยเราคงต้องดูนะฮะประเด็นที่หนึ่งว่า เอ่อเอกสารดั้งเดิมนะฮะมันมาจากไหนนะฮะมันจดแจ้งเป็นสคหนึ่งนะฮะหรือจะอาจจะเป็นเดินสำรวจถูกต้องตามระเบียบหรือไม่นะฮะเพราะตามที่ มีการอ่านแปลภาพมาว่าตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เนี่ยก็ยังมีสภาพเป็นป่าอยู่อันนี้ก็ต้องคงต้องไปพิจารณาในขั้นรายละเอียดส่วนที่ว่าจะบินจะบวมก็ต้องตรวจให้ละเอียดนะฮะแล้วที่สำคัญก็คืออย่างเช่นการออกเนี่ยไปปิดกั้นทางสาธารณะที่เดินลงหาดไหมอันนี้ก็ก็ตรงส่วนนี้ก็คงต้องดำเนินการให้ให้ละเอียดแล้วก็รอบคอบครับขออนุญาตในเบื้องต้นครับกราบเรียนท่านดรธนกฤตท่านประธานครับ
วัดได้ ให้ทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดลงนามในการที่จะประชุมเกี่ยวกับเรื่องของ ประเด็นคนต่างด้าวดังกล่าวนี้นะครับก็จะหารือในในในเรื่องประเด็นนี้ทีนี้ ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าการทำงานในในเชิงบูรณาการเนี่ยนะครับ บางอย่างมันจะต้องใช้อำนาจพิเศษนะครับดังนั้นเนี่ยกรมสอบสวนคดีพิเศษก็จะ รับลูกกับทาง กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อได้ดำเนินการได้เกิดความรวดเร็วนะครับจะได้ทำงานได้เต็มที่ครับเดี๋ยวให้ทางรองผู้อำนวยการได้กรุณาชี้แจงอำนาจหน้าที่ในส่วนของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ ไอ้ของของทางทรัพยากรธรรมชาติก่อนนะครับว่าวันนี้ได้รับมอบหมายภารกิจและจะดำเนินการตรวจสอบเรื่องอะไรประเด็นไหนอย่างไรบ้างครับเชิญนะ
ครับผมพงษ์ธวัฒน์ ดวงสำอางนะครับเป็นผู้อำนวยการส่วนคดีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหนึ่งนะฮะกองคดีทรัพยากรธรรมชาติ
ตรีสรรเสริญข้อมูลคดีนะครับผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติกองกิจการต่างประเทศและคดีอาชญากรรมระหว่างประเทศนะครับในส่วนที่มีการ ร้องทุกข์มานะครับในส่วนของกองกิจการต่างประเทศและคดีอาชญากรรมระหว่างประเทศเองจะต้องดำเนินการตรวจสอบในเรื่องของหนึ่งคือบุคคลต่างชาติดังกล่าวเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรไทยได้ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่หรือเข้ามาแล้วอยู่เกินหรือไม่นะครับตรงนี้จะทำการสืบสวนไปทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับส่วนที่สองก็คือเรื่องของการประกอบอาชีพนะครับก็ต้องทำการตรวจสอบข้อมูลไปยังกระทรวงแรงงานนะครับเรื่องการขออนุญาต work permit นะครับส่วนที่สามก็จะมีเกี่ยวกับการประกอบอาชีพหรือมีการประกอบธุรกิจถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ซึ่งเราจะต้องตรวจสอบไปทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับ ว่าถ้าหากไม่ถูกต้องและมี มีความผิด มูลค่าความเสียหายเข้าเป็นสามารถพัฒนาเป็นคดีพิเศษได้เราก็จะดำเนินการเป็นคดีพิเศษต่อไปนะครับส่วนที่สี่นะครับก็คือในเรื่องของการถือครองทรัพย์สินเนี่ยในฐานะที่กองกิจการต่างประเทศและคดีอาชญากรรมระหว่างประเทศเป็น ผู้แทนของคณะทำงานร่วม Task Force Storm นะครับก็จะ ประสานไปยังสำนักงานปปงนะครับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินเพื่อขอตรวจสอบการถือครองทรัพย์สินของบุคคลต่างชาติดังกล่าวนะครับว่ามีทรัพย์สินใดที่ได้มาโดยชอบโดยหรือว่าโดยไม่ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ครับขอบคุณครับ
คือคือเรียนนี้ก่อนที่วันนี้เนี่ยต้องพูดกันเป็นสี่ส่วน สี่ส่วนหลักก็คือว่า ของมันเป็นอำนาจของหน่วยงานใด เท่าที่เห็นอยู่คือของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีสองหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือกรมทรัพยากรทะเลและชายฝั่งกับอีกอันนึงคือกรมป่าไม้นะครับดังนั้นเนี่ยผู้ตรวจมาเนี่ยผู้ตรวจก็บูรณาการได้อยู่แล้วส่วนกรมเจ้าท่าเนี่ยมันเป็นของ ทางกระทรวงกระทรวงเกษตรนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ต้องมาดูว่ามันไปคาบเกี่ยวของของ ของของคมนาคมใช่ไหมก็คงจะต้องทำหนังสือถึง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 คมนาคมให้ตรวจสอบเรื่องนี้อันที่สามเนี่ยอำนาจที่วันนี้ใช้แล้วนะครับคืออำนาจของท้องถิ่นซึ่งท้องถิ่นก็คือท่านนายอำเภอนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องไปตรวจสอบหลักเขต ในในในเรื่องของกรมที่ดินที่จะต้องดำเนินการตรวจสอบทีนี้การที่เราจะตรวจสอบสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ยเราก็จะต้องให้ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยมีเลขสืบสวนในการที่จะบูรณาการในการตรวจสอบได้ทุกเรื่องนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยต้องเชิญกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยเข้ามาเพราะว่าท่านก็จะเป็นคนที่ดำเนินการตรวจสอบได้ทุกประเด็นที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้ไม่งั้นเนี่ย บางคนเนี่ยหรือบางหน่วยงานเองเนี่ยไม่มีอำนาจที่จะเข้าถึงได้นะครับดังนั้นกรมสอบสวนคดีพิเศษก็จะมีอำนาจในการที่จะเข้าถึงในเรื่องสิ่งสิ่งเหล่านี้ได้ครับก็ถ้าตรวจสอบแล้วชัดเจนในเรื่องของ ใครบุกรุกที่อย่างไรเนี่ยทีนี้ก็เป็นเรื่องของ เจ้าพนักงานที่จะต้องร้องทุกข์กล่าวโทษครับ
ตอนนี้เราชัดเจนหรือยังครับว่าที่ดินตรงนั้นตกลงเป็นของเขาหรือว่าเขามาอยู่ในฐานะผู้เช่าจะต้องถูกดำเนินคดีด้วยไหมฮะหรือยังไงครับ
ก็ต้องต้องต้องเรียนนี้ก่อนการบุกรุกที่เนี่ยใครเป็นเจ้าของที่ แล้วดำเนินการก่อสร้างในส่วนนั้นเนี่ยต้องรับผิดชอบ แต่ในเรื่องของการกระทำผมไม่แน่ใจว่า ชาวต่างชาติที่เข้ามาตรงนี้เนี่ย ที่ ที่ถูกดำเนินคดีเนี่ยเขาโดนถูกดำเนินคดีแน่นอนในเรื่องของการทำร้ายร่างกายซึ่งตรงตรงนี้เนี่ย ผมได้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 พูดไปตั้งแต่ต้นหรือประสานงานทางผู้ผู้บังคับการไปตั้งแต่แรกแล้วว่า ท่านต้องดำเนินการในเรื่องของการทำร้ายร่างกายนะครับเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของคดีทำร้ายร่างกายโดยทั่วไปนะครับเป็นแต่เพียงว่าเป็นชาวต่างชาติบางท่านเท่านั้นเองที่มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมที่มาทำต่อคนไทยเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ อย่าว่าแต่เรื่องการยอมไม่ได้เลยนะครับมันก็เป็นเรื่องผิดกฎหมายในราชอาณาจักรไทยอยู่แล้วนะครับเราก็ดำเนินการไม่ว่าจะเป็นต่างชาติหรือคนไทยเนี่ยเราก็ดำเนินการตามกฎหมายไทยอยู่แล้วครับ
ผมขออนุญาตนิดนึงนะครับขออนุญาต เรียนท่านธนกฤตแล้วก็สอบถามไปยังกรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ เนี่ยนะฮะคือตอนเนี้ยขณะเนี้ยนะครับมันมีความผิดมูลฐานที่ทาง ดี เอส ไอ ดึงไปได้หรือยัง มีการร้องทุกข์มีการถึงขั้นที่คือคือคือประเด็นแรกก็คือพื้นฐานก็คือต้องมีความผิดเป็นความผิดมูลฐานถึงเข้าสู่กระบวนการของ ดี เอส ไอ จะดึงไปใช่ไหม
ต้นชั้นแรกเนี่ยคือ การร้องทุกข์โดยตรงที่ผมในเรื่องของการถูกทำร้ายร่างกายเท่านั้น
เจอแล้วครับ เจอแล้ว
นะครับแต่ตรงนี้เราเป็นเรื่องของการขยายผล นะครับของการที่
อืม
นอกจากทำร้ายร่างกายเป็นเรื่องของการทวงคืนพื้นที่สาธารณะที่เป็นพื้นที่ประโยชน์สำหรับนักท่องเที่ยวแล้วก็การ บูรณาการให้ชัดเจนในพื้นที่ของ เอกชนกับพื้นที่ของหน่วยงานของรัฐก็ควรจะต้องมีการปักป้ายหรือเตรียมมาไว้เนี่ยเพื่อให้นักท่องเที่ยวจะได้ชัดเจนในเรื่องของพื้นที่เวลาไปใช้ประโยชน์นะครับจะได้ไม่เกิดปัญหาในกรณีที่ว่าบุกรุกเข้าไปในพื้นที่ของเอกชนหรือว่าในส่วนของตรงไหนที่เป็นพื้นที่ของหน่วยงานรัฐที่เป็นประโยชน์ทางสาธารณะเนี่ยสามารถดำเนินการได้เนี่ยก็ก็คือให้นักท่องเที่ยวได้เกิดความชัดเจนจึงเป็นที่มาที่วันนี้เนี่ยเราจะเริ่มต้นในส่วนของหน่วยงานที่จะบูรณาการนะครับเพราะที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่าการทำงานมันเป็นการทำงานแบบแยกส่วนนะครับก็คือใครมีหน้าที่ก็ดำเนินการไปแต่ตรงนี้เนี่ยเราจะถือว่าเราจะเป็นการอุดรอยรั่วทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
มูลค่าความเสียหาย
ต้นต้นทางของเราก็คือทางกระทรวงทรัพย์ก็ตรวจสอบพื้นที่นะครับว่ามีพื้นที่ไหนที่เป็นที่บุกรุกบ้าง ดี เอส ไอ ก็บูรณาการตรวจสอบมันเป็นการระบบ double check ที่จะทำให้ เกิดการบูรณาการร่วมกันนะครับและอย่างเงี้ยนะครับมันยากสำหรับคนที่จะมาวิ่งเต้นจะมาใช้อิทธิพลอะไรทั้งหลายทั้งปวง ไม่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 ได้หรอกครับเพราะว่าเราทำงานในเชิงบูรณาการแล้วเนี่ย มาที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้อง one stop service เท่านั้นดังนั้นเนี่ยที่ทางทนายถามมาก็คงจะตอบให้ฟังว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มต้นจะเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเดี๋ยวทางหัวหน้าฉลองกรุงวันนี้รับเรื่องเสร็จเรียบร้อยปั๊บเสร็จทนายอ่านแล้วเนี่ยก็ทำหนังสือถึงทันทีเลยนะครับก็จะหนังสือก็จะออกภายในวันนี้พรุ่งนี้ กรมสอบสวนคดีพิเศษและกระทรวงทรัพยากรก็ดำเนินการตามการร้องขอตรงนี้ได้ทันทีครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้ทางท่านชีวภาพได้สรุปเป็นภาพรวมอย่างนี้ก่อนผมกำลังจะบอกว่าผมเคยทำงานร่วมกับท่านมานะครับบางที่จุดเดียวเนี่ยหลักพันล้านแล้ว
ต้นเนี่ยฮะ
นะครับแค่แค่บุกรุกที่ดินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ดี เอส ไอ ก็มีฐานของเขาอยู่ในการที่จะรับเป็นคดีพิเศษก็คือห้าสิบไร่ กับอีกกรณีหนึ่งคือ หนึ่งร้อยล้านบาทขึ้นไปดังนั้นมันมีสองประเด็นเท่านี้แหละครับเข้าอย่างใดอย่างหนึ่งรับเป็นคดีพิเศษได้ทันทีทีนี้จุดเริ่มต้นมันก็ต้องเกิดจากทางท่านชีวภาพชีวธรรมเดี๋ยวผมได้ท่านได้สรุปว่าเอาแค่ประเมินณขณะนี้เนี่ยนะครับท่านคิดว่ามันน่าจะเกินหรือไม่ครับเชิญท่าน
ก็ขออนุญาตครับเดี๋ยวผมเรียนให้ข้อมูลเพิ่มเติม จากที่เคยทำคือไม่ได้เห็นทาง ดี เอส ไอ มาผมก็ยิ้มละเพราะว่าเราเคยทำคู่กัน ทีนี้อย่างนี้ครับ ย้อนไปคำถามเมื่อกี้ ความผิดเบื้องต้นเนี่ย น่าจะมีละจะมากหรือน้อยนะฮะคือมาตรา ห้าสิบสี่ แห่งพระราชบัญญัติป่าไม้ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นะ บุกรุกยึดถือครอบครองที่ดินนะฮะนะ โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่นะจะมากจะน้อยเป็นความผิดหมดนะฮะอันนั้นก็คงจะไม่เยอะมาก แต่ขั้นตอนก็คือเราจะแจ้งข้อหาตรงนี้ก่อนสมมุติว่าแต่วันนี้มันยังไม่นิ่งนะฮะที่บอกว่าวันนี้ใช้เวลามาหลายวันแล้วเพราะว่ามันจะต้องเอาพิกัดของแปลงที่ดินมาลงให้ได้ว่าเขาครอบครองแค่ตรงไหนเพราะว่าเราก็ต้อง เห็นว่าไอ้ตรงส่วนที่เขายังมีเอกสารสิทธิ์คือนสามกเนี่ยมันยังมีผลตามกฎหมายนะฮะต้องเอาเส้นตัวนี้มาลงให้ได้ว่าไอ้บันไดตัวเนี้ย มันคาบเกี่ยวอยู่ขนาดไหนใช่ไหมตามตามที่ที่ติดตามก็มันก็ประมาณสักครึ่งหนึ่ง ไอ้ส่วนครึ่งหนึ่งเนี่ยก็ต้องแจ้งความเลยฮะเพราะว่าอะไรวะเพราะว่าเขาก่อสร้างเข้ามาในเขตที่ไม่ได้รับอนุญาตก็ต้องผิด อันนี้คือผิดพรบ ป่าไม้สองสี่แปดสี่แล้วเขาเองเขาก็ผิดพรบควบคุมอาคารนะแต่ว่าท้องที่เนี่ยเขาก็จะแจ้งให้ให้รื้อถอนแต่ว่าเรื่องไอ้มูลความผิดเนี่ยอาจจะไม่เยอะเท่าพรบตัวที่ผมพูดถึง นะฮะในส่วนของเจ้าท่ากับส่วนของกรมทะเลชายฝั่งเขาต้องมาดูเรื่องน้ำขึ้นลงสูงสุดซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมผมยังไม่ได้รายละเอียดยังยังหาข้อมูลอยู่แต่เบื้องต้นน่าจะผิดห้าสิบสี่นะฮะตามพรบป่าไม้สองสี่แปดสี่เดี๋ยวทางชุดพิทักษ์ภัยไปแจ้งความเสร็จปั้งทำข้อมูลอ่านแปลได้ก็จะเอาเลขคดีเหมือนเดิมฮะส่งให้ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษ
อืม
ส่งว่ายังไงฮะส่งว่าคดีเนี้ยมันเป็นคดีที่มีความสำคัญนะฮะเป็นคดีที่มีความซับซ้อน หนึ่งนสามกมันเกินประมาณร้อยไร่นะเท่าที่ผมเห็นนะ ประมาณหนึ่งร้อยไร่แล้วข้อที่สองเนี่ยมันมีความซับซ้อนเกี่ยวข้องกับเรื่องนะฮะ ของคนที่มาจากต่างประเทศนะฮะเป็นเรื่องของการออกเอกสารสิทธิ์ก็จะส่งไอ้เลขคดีกับสำนวนบางส่วนให้ทางกรมสอบสวนแต่ว่าประเด็นที่เราจะร้องขอให้ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษทำก็คือให้ตรวจสอบการออกเอกสารสิทธิ์เนี่ยที่มันทับมาบนหาดเนี่ยปิดทางลงหาดทั้งหมดเนี่ยร้อยไร่เนี่ยว่าออกมาโดยชอบไหม บวมไหมมาจากหลักฐานอะไรซึ่งจะนำไปสู่ ความยุติว่าถ้าเอกสารก็ออกมาโดยชอบก็ก็ไม่มีปัญหานะฮะอีกส่วนหนึ่งก็ที่ท่านดรธนกฤตบอกก็คือในเบื้องต้นวันนี้ลงไปเนี่ยมันก็คงจะต้องคืนชายหาดนะให้พี่น้องประชาชนว่าต้องไปดูว่าไอ้ช่องทางตรงไหนที่มันเป็นทางที่มันเป็นทางสาธารณประโยชน์ซึ่งซึ่งมันจะต้องเปิดให้ลงได้ไม่มีใครมาครอบครองได้ก็ต้องเปิดให้ลงไปพอลงไปเสร็จเดินบนชายหาดเนี่ยเดินได้แค่ไหนทีนี้ไอ้ชายหาดตรงนี้มันไม่ได้ยาวมากมันมีโครงการไม่กี่หลังเนี่ย เอ่อวันนี้ทุกหลังเนี่ยต้องรู้แล้วตัวเองอันไหนเนี่ยถ้าทำเกินลงมา ถ้ารื้อถอนก่อนได้ก็ต้องรื้อฮะต้องต้องปัดกวาดบ้านตัวเองเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเจ้าที่ชุดนี้ไปทาง ชุดของสำนักนายกลงไปชุดของพยัคฆ์ไทยกระทรวงทรัพย์ลงไปชุด ดี เอส ไอ ลงไปก็จะต้องร้องทุกข์กล่าวโทษหมดเราคงไม่ได้ทำแค่บ้านฝรั่งหลังนี้นะฮะก็คือลักษณะการคืนชายหาดลงตลอดแนวนะฮะทำให้ได้ก่อนทีนี้ข้อที่ข้อที่สามเนี่ยมูลค่าเนี่ยนะฮะมูลค่าที่ฐานข้อมูลที่ว่าที่ต้องส่งให้ ดี เอส ไอ นะฮะที่ดินหนึ่งร้อยไร่นะฮะราคาประเมินตรงนั้นเนี่ยผมว่ามันไม่น่าต่ำกว่ายี่สิบล้านนะฮะสิ่งก่อสร้างอีกมันก็น่าจะไม่ต่ำกว่าสักสามพันล้านนะฮะสองถึงสามพันล้านนะฮะอันนี้เบื้องต้นก่อนที่ต้องแยกให้ให้ออกนะราคาประเมินคือราคาประเมินนะราคาการซื้อขายจริงเราก็คงต้องไปดูว่ามันมีการซื้อขายจริงกันเท่าไหร่โครงการแถวนั้นทีนี้ไอเหตุผลทั้งหมด สามสี่ ประการที่เก้าหนึ่งนี่มันก็คงจะเป็นการที่เชื่อมโยงระหว่างหน่วยงานเลยนะน่าจะส่ง คดีให้ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษเดินต่อได้นะฮะยังไงเดี๋ยวทางกรมสอบสวนน่าจะถ้าจะมีอะไรเพิ่มเติมก็เชิญครับ เอ่ออย่างนี้ถ้ามันเป็นที่เช่า คือการเช่าเนี่ยคนที่ไปเช่าเนี่ยไอ้ไอ้มิสเตอร์เดวิดอะไรเนี่ยนะผมผมไม่ได้สนใจชื่อเขาเนี่ยคนไปเช่าเนี่ยทำอะไรผิดก็ต้องรับผิดชอบนะไม่ใช่เจ้าของบ้านนะ ทีนี้ส่วนเจ้าของบ้านเจ้าของที่ดินเนี่ย มันก็จะต้องมาดูว่าเขาทำเกินออกมาไหมนะฮะแต่วันนี้เดวิดเนี่ยแสดงการเป็นเจ้าของไง ไปเปิดประกาศว่าเฮ้ยอันนี้ฉันเป็นเจ้าของบันไดตรงนี้นั่นนั่นก็คือมีเจตนาในการครอบครองนะครับแสดงว่าครอบครองที่ดินนะฮะอันนี้ชัดเจนว่าเดวิดแสดงไปใช้กำลังกับคุณหมออันนี้ชัดเจนว่าเขาเจตนาทีนี้ไอ้ไอ้ส่วนนั้นก็ว่ากันไปไอ้ตรงนั้นมันผิดอยู่แล้วแต่อีกส่วนหนึ่งเรื่องที่มีการร้องเรียนว่า ที่ดินมันได้มาอย่างไรเนี่ยอันนี้ทางเจ้าของบ้านก็ต้องมาดูว่าตัวเองได้มาอย่างไรทำเกินไปไหมตัวบ้านเป็นยังไงครบถ้วนไหมอะไรเงี้ยนะฮะมันก็ก็คงคงต้องต้องยอมรับกันนะฮะคงไม่ใช่ว่าเอ่อ พอมีเรื่องตรงนี้แล้วทำให้มันเอ่อบานปลายไม่ใช่มันมันต้องทำให้จบเลยต้องเข้าใจเจ้าหน้าที่นะเจ้าหน้าที่ทุกส่วนอย่างกรมสอบสวนคดีพิเศษอย่างผมเนี่ยพอลงมารับเรื่องเนี่ยพอลงไปเห็นอะไรที่มันผิดมันต้องทำให้จบไม่งั้นเราก็จะต้องโดนหนึ่งห้าเจ็ดนะฮะแล้วที่สำคัญก็คือมันต้องเป็นเรื่องที่ทำให้สาธารณชนให้ประชาชนนะฮะให้ทุกภาคส่วนเนี่ยที่ติดตามเรื่องนี้อยู่เข้าใจรับรู้รับทราบนะฮะและที่สำคัญก็คือมันจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนเพราะเพราะผมเรียนเลยนะว่าชายหาดเนี่ยมันไม่มีใครเป็นเจ้าของหรอกฮะ การออกเอกสารสิทธิ์มันทับชายหาดไม่ได้เพราะชายหาดเนี่ยมันมัน เวลาเขาออกเอกสารสิทธิ์เนี่ยเขาก็จะบอกว่า มันใช้ประโยชน์ทำอะไรมาอยู่อาศัยทำกิน ก็คงไม่มีใครไปทำนาทำไร่ทำสวนบนชายหาดนึกออกไหมการได้มาของชายหาดเนี่ยมันคงไม่มีหรอกในประมวลกฎหมายที่ดินนะฮะเพราะมันทำประโยชน์อะไรพวกนี้ไม่ได้มันก็ดูเนี่ยมันก็เอาไว้ใช้แล้วมันก็คงจะต้องเอาไว้ใช้ประโยชน์ร่วมกันนะฮะร่วมกันเท่านั้นเองนะฮะครับผม
นะครับ คาดว่าอาจจะเป็นวันอังคารในการลงพื้นที่ นะเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ ก็ให้ให้เร่งดำเนินการเรื่องนี้นะครับตรวจสอบเลยแล้วเราจะลงพื้นที่กับท่านชีวภาพนะครับเดี๋ยวเรานัดหมายกันแล้วลงพื้นที่เลยเพราะว่าถ้าตรงไหนที่เป็นพื้นที่ชายหาด ของจังหวัดภูเก็ต ถ้าลุกล้ำ ตรวจพบเจอ ก็ใช้อำนาจของเจ้าพนักงาน ดำเนินคดีทันที เอ่อเราเน้นเรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยว เราอยากให้นักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยด้วยความรู้สึกว่าสบายใจและปลอดภัยโดยเฉพาะยิ่งผู้มีอิทธิพลในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต นะครับที่บอกว่าเป็นชาวต่างชาติเป็น จะทำตัวเป็นมาเฟียอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็ ต้องไม่เกิดขึ้นนะครับ ดี เอส ไอ ฝากทาง ดี เอส ไอ สุภาคด้วยนะครับให้บูรณาการเรื่องนี้นะครับ ทำเนียบรัฐบาลโดยการมอบหมายของพระท่านสมศักดิ์เทพสุทิน รองนายกรัฐมนตรี ประเด็นที่เกิดขึ้นก็คงจะเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ เอ่อ คนต่างประเทศนะครับที่มา ก่อเหตุทำร้ายร่างกายคุณหมอ ที่จังหวัดภูเก็ตอำเภอถลาง ซึ่งเรามองแล้วว่าประเด็นดังกล่าวนั้นก็ สืบเนื่องต่อมาก็คือมี ทนายอั๋นนะครับก็ได้ยื่นเรื่องมาที่ ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์นะครับให้ ดำเนินการตรวจสอบและเอาผิด ผู้ที่ที่เกี่ยวข้อง ดังนั้นเมื่อเราเห็นว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเนี่ย มันมีหลายหน่วยงานที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ จึงได้ คิดแล้วก็ดำเนินการบูรณาการในประเด็นที่ จะก่อให้เกิดความเรียบร้อย เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว ในประเทศไทยให้เกิดความ เป็นธรรมและก็สงบสุข ดังนั้นเนี่ยใน พื้นที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวทั้งหลายนะครับ ก็จะมีประเด็นที่เกี่ยวข้องก็คือเรื่องของการ มีผู้มีอิทธิพลอาทิเช่น บุคคลต่างด้าวที่เข้ามาประกอบอาชีพในเมืองไทย ทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ อันนี้ก็เป็นหนึ่งประเด็น ประเด็นที่สองก็คือเรื่องของ การบุกรุกพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สาธารณะ พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง ดังที่ปรากฏเป็นภาพข่าว วันนี้นะครับจึงได้เรียนเชิญ ท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่านชีวภาพชีวธรรม ในฐานะที่ท่านเป็นอดีตหัวหน้าอุทยานสิรินาถ จังหวัดภูเก็ต ย้อนหลังกลับไปคร่าวๆว่าเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ นั้น ผมเป็นที่ปรึกษากฎหมายอธิบดีกรมอุทยาน คุณมโนพัฒน์หัวเมืองแก้วนะครับก็ได้เคยมีการสั่งการให้ตรวจสอบ พื้นที่ในจังหวัดภูเก็ต ในขณะนั้นเนี่ย ผมก็ได้ทำงานร่วมกับท่านชีวภาพชีวธรรมในฐานะ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติสิรินาถ ได้มีการดำเนินคดีกับผู้ที่ บุกรุกที่ของกรมอุทยาน เช่น มีการใช้สค ต่างพื้นที่มาลงในพื้นที่แล้วออกโฉนด เขาเรียกสคบิน นะครับแล้วก็ก่อสร้างโรงแรมขายให้กับต่างชาติ มูลค่าความเสียหายนับเป็นพันๆล้านนะครับเราก็ดำเนินการในขณะนั้น ทันที เช่นเดียวกันเหตุการณ์ดังกล่าวมันก็ย้อนกลับมาในปัจจุบันว่า ยังคงมี เอกชนบางรายนะ ที่เนี่ย มีหน่วยงานที่จะต้องรับผิดชอบ ที่ใดบ้าง เอาละครับสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือเรื่องของ กรมทรัพยากรทะเลและชายฝั่ง ที่อยู่ในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับจึงได้เชิญผู้ตรวจเนี่ยท่านได้เข้ามาร่วมบูรณาการในการตรวจสอบ อันที่สองก็คือกรมป่าไม้ นะครับจะมองเห็นว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย ทำไมถึงเกี่ยวข้องกับกรมป่าไม้เดี๋ยวให้ท่านชีวภาพได้ กรุณาชี้แจงให้สื่อมวลชนทราบ เพราะพื้นที่ในประเทศไทยในอดีตนั้น จัดได้ว่าเป็นพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับป่าไม้เกือบแทบทั้งสิ้น ต่อมาก็เป็นเรื่องของว่าเป็นพื้นที่ของกรมเจ้าท่าหรือไม่ และท้ายที่สุดนะครับก็ใช้อำนาจของเจ้าพนักงานท้องถิ่น ก็คือ ในอำเภอในพื้นที่จะเห็นได้ว่ามีการ สั่งให้มีการรื้อถอน ดังนั้นการรื้อถอนอย่างเดียวนั้นเนี่ย ไม่ครบครับเพราะเนื่องจากองค์ประกอบความผิด
ตามลูกศรไป
ได้เกิดขึ้นแล้วนะครับเป็นความผิดแล้วในเรื่องของการบุกรุกที่สาธารณะจะต้องมีการ ร้องทุกข์กล่าวโทษ กับบุคคลดังกล่าว อันต่อมาก็คือเพื่อให้เกิดความปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยว ในการใช้พื้นที่สาธารณะเช่นริมหาด นะครับ ก็ควรจะได้รับความปลอดภัยและแบ่งแยกให้ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ พื้นที่ส่วนใดเป็นพื้นที่เอกชน ก็ควรที่จะ ปักป้ายให้ชัดเจนเพื่อ ความเข้าใจของนักท่องเที่ยวจะได้ไม่เกิดการลุกล้ำเข้าไปในพื้นที่ส่วนตัว กับพื้นที่ใดที่เป็นพื้นที่สาธารณะ ก็ควรที่จะเป็นพื้นที่ที่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ก็ควรจะต้องปักป้ายชัดเจนว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้น นักท่องเที่ยวสามารถที่จะ ใช้สอยได้นะครับจึงเป็นที่มาของการบูรณาการสิ่งเหล่านี้
ห้าสิบบาท
ตลอดจนเรื่องของ
แต่ชาร์จเร็วมาก
การที่วันนี้นะครับทนายอั๋นนะครับได้ ดำเนินการในเรื่องของการ ร้องทุกข์ให้มีการตรวจสอบ ในทางภาษากฎหมายเขาเรียก ตรวจสอบ การ
เออ
เข้ามาของบุคคลต่างด้าวหรือการประกอบธุรกิจบุคคลต่างด้าว
อืม แต่ไม่ค่อยขึ้นภาษีเท่าไหร่เพราะว่า
จึงได้เชิญ กรมสอบสวนคดีพิเศษเข้ามานะครับกรมสอบสวนคดีพิเศษวันที่เข้ามาเนี่ย โดยท่านพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำท่านได้ รับการประสานงานนะครับจากผม ก็ได้ส่งสองหน่วยงานเข้ามาบูรณาการร่วมกัน คือหน่วยงานของกองทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นะครับ โดยท่านผอ.ติ่งนะครับก็ได้ส่งรองผู้อำนวยการเข้ามากับอีกกองหนึ่งคือกอง กองการต่างประเทศเพื่อตรวจสอบบุคคล ต่างด้าวดังกล่าวว่าเข้ามาถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่หรือเข้ามาโดยประกอบ อาชีพ ของบุคคลต่างด้าวที่ เราสงวนไว้หรือไม่ถูกต้องหรือไม่ต้องได้รับการตรวจสอบและจะทำการลงเลขสืบสวนตลอดจนเรื่องของเส้นทางการเงินนะครับที่เข้ามาเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายด้วยหรือไม่ รับเรื่องราวร้องทุกข์ เราจะทำงานในรูปแบบการบูรณาการ วันนี้ที่ต้องเรียนสื่อมวลชนก็เพราะว่า วันนี้จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรงนี้นะครับดำเนินการในการตรวจสอบแล้วก็สัปดาห์หน้า อาจจะต้องมีการ ลงพื้นที่ ถ้าพื้นที่ใดที่มีการ ลุกล้ำและเพิ่งรื้อถอนไปก็จะต้องดำเนินการร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับคืนพื้นที่ การท่องเที่ยวให้กับนักท่องเที่ยวให้เกิดความ ชัดเจนมากขึ้นนะครับวันนี้ก็ เป็นที่มาของทนายอั๋นได้ กรุณายื่น เพื่อให้พี่น้องประชาชน นั้นได้เกิดความสบายใจ และเราก็จะให้ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษ ในพื้นที่ของ ภาคเก้านั้นได้ตรวจสอบ เรื่องของผู้มีอิทธิพลที่เป็นบุคคลต่างด้าว ต้องไม่มีนะครับเพราะมันกระทบต่อ นักท่องเที่ยวที่เข้ามาแล้ว เกิดการข่มขู่ทั้งหลายนะครับสิ่งเหล่านี้ต้องไม่ปรากฏใน การท่องเที่ยวของประเทศไทย